จะมีกี่คนที่รู้ กวางและมานพ อัศวเทพ พระเอกดังเป็นพ่อลูกหลายเรื่องที่จริงแล้วเป็นสายเลือดเดียวกัน อดีตนางเอกกวาง กมลชนก โพสต์ภาพคู่อดีตพระเอกดังในตำนานในยุคนั้นที่ทั้งหล่อทั้งดังมากๆ พร้อมข้อความว่าคุณมานพ อัศวเทพ อดีตพระเอกภาพยนตร์ที่โด่งดังจากเรื่องชู้ สมัยกวางยังเด็กๆ พอกวางเข้าวงการแสดงหนังเรื่องแรกก็ได้เล่นเป็นลูกสาวท่าน พอมาเล่นละครเรื่องคู่กรรมก็ได้เป็นพ่อลูกกันอีก ภาพนี้จากละครยอดตำรวจหญิง จะมีกี่คนที่รู้ว่าแท้จริงแล้วท่านคือคุณลุงแท้ๆของกวางนั่นเองค่ะ คุณลุงของกวางหล่อตลอดกาลค่ะ คิดถึงคุณลุงยะจังเลยค่ะ โดยคนส่วนใหญ่บอกเพิ่งรู้ว่าเป็นลุงหลานกัน แถมถามหาอดีตพระเอกผู้โด่งดังสบายดีหรือไม่